มีเมนูมาเสิร์ฟ
อืม โอ้โห เอามาเลยเก้ปุ้ยมาชิม
ควันขึ้นมองมอง
หอม
ครับสวัสดีก่อนนะครับกราบสวัสดีครับพวกเราพ่อครัวหัวรกนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันแล้วแล้วนะครับ บรรยากาศครึมฟ้าครึมค้นนะครับ
น้ำท่วมไปแล้ว
น้ำท่วมไปแล้ว สวัสดีพี่น้องทั่วประเทศด้วยนะครับ อ่าสวัสดีคนที่ติดตามชมนะครับ มาชิมเลยวันนี้เสนอเมนูเลย
อ่าต้มแซ่บต้มแซ่บเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวหมูนะครับต้มแซ่บมา
ต้มแซ่บ
ใจ หลายสิ่งหลายอย่างอ่าธรรมชาติธรรมชาติธรรมดา
จะต้มธรรมชาติธรรมดาครับธรรมดาลองเอาไปทำกันดูนะครับลอง
เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับอ่า
เอาชิมเลยชิมเลยนะครับ
ลองลอง เนื้อกลางเกมมัน
อืมครับ
อืม
ตักยาก
กดน้ำตีก่อน
ไง อืม
อืมสวยเลย
อืม ครับ
อืม
อืม ตักงอก ใบหัวปลา อืม อืม
ได้แรงออก
อืมอืม เหงื่อเปื่อยเลยครับเหงื่อเปื่อย ไม่มีกระว่องก้อง ปิดกัว ปิดป้องถึงกับ ไหนอะไอ้
เครื่องต้มยำ
ขนมยำถึงกับต้านกัวนะครับ หัวใจเป็นข้าวเหนียวนะครับกัวนะ
อืม เปิดง้างนะครับ เปิดง้าง อืม
อืม
เอ้ยเลือดแตกเลย
อืม
อืม
อืม ครับผม แซ่บโอ้โห
มากับเพื่อนๆ กินด้วยกัน
ก็
วันนี้ก็วันตรงตายายพอดีนะอืม
ครับ มันต้องสายใหญ่ว่างปากซ้ายนะครับ ปากกลาง
ตอนนี้วัดโกต้านก้าวไม่ได้เลยนะครับน้ำท่วมต่างก้าว
อืม
นี่ กลับจากวัดกามาด กินต้มแซ่บกับเรา
อืม
อืม
อืม อ้าย อือหือ
อืมก็ต่างตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็มุมเลยครับ อือหือ
เฮ้ยแดดยิกแล้วดิ
ก็
อืม
อืม อืมแม่นี่ ติดนวดติดเกลา อืม ว่า
อืม อ่า
ครับ เราปลากินต่อครับ จ้องคนได้กินไม่หมดนะครับ
มาเรื่องตีมันตีมันมีตีมันรออยู่นะครับ
ที่มารอครับ
อืม
ฝากพี่น้อง ทุกคนนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์พ่อครัวหัวรกด้วยนะครับ
คอม อ่าก็กช่วยคอมเมนต์กดติดตามกันได้นะครับ
คอมเมนต์ ครับผม เราจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ได้ก่อนอื่นบอกได้คำเดียวเลย เดือดปุดปูด
เดือดปุดปุด